รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งในรายการเกษตรอินดี้ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับการทำการเกษตรแนวใหม่จากเกษตรกรรุ่นใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดนครพนม ที่นี่เราได้ยินมาว่า มีกลุ่มผู้เลี้ยงไก่งวงนะคะ ที่ประสบความสำเร็จ และมีการบริหารกลุ่มและรวมกลุ่มกันได้อย่างเข้มแข็งมากสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทอง ยามเต้าลงลอยลง ริมฝั่งโขงยามแลง
ขณะนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ฟาร์มคำเกิ้มไก่งวงแล้วนะคะ ซึ่งเราได้ยินมาว่าที่ฟาร์มแห่งนี้เนี่ยมีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดี แล้วก็ไก่งวงทุกตัวมีสุขภาพดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะเข้าไปคุยกับเจ้าของฟาร์มกันนะคะ
ตั้งแต่ สมัยปี 2545 นะครับ ก่อนที่ ไข้หวัดนกจะเข้ามาในประเทศไทยเราเนาะ ช่วงนั้นนะครับทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับอยู่ในส่วนราชการแห่งหนึ่งนะครับก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่ ไปนะครับไปเจอไปเห็นนะครับเขาเลี้ยงไก่งวงอยู่นะครับซึ่งประกอบกับ ความชอบโดยส่วนตัวแล้วนะครับตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้คือ เคยเลี้ยง ไก่พื้นเมืองนะครับ คือ วิถีชาวบ้านนะครับสมัยตอนเป็นหนุ่มนะครับก็เนาะหลังจากหน้านาเสร็จนะครับก็อยากที่จะเลี้ยงไก่ นะครับในท้องไร่ท้องนานะครับ ก็คิดว่านะครับ เราเลี้ยงไก่พื้นเมืองนี่นะครับ จากที่เลี้ยงแบบชาวบ้านเราลองมาทำเป็นฟาร์มนะครับทำเป็นคอกใหญ่ๆนะครับแล้วก็เลี้ยงไก่ได้เยอะๆนะครับ แต่ช่วงนั้นนะไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเลี้ยงในช่วงแรกๆไก่พื้นเมืองนะครับ เลี้ยงช่วงแรกไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของไก่เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่นำไก่มา จากหลายพื้นที่นะครับ ก็มาประสบปัญหาว่านะครับมันติดเชื้อมีโรคมีอะไรแล้วก็นะครับแล้วก็พวกเชื้อปรสิตอะไรเยอะแยะเรา ก็เลย ทำให้มันไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้ก็เลยเลิกนะครับ ก็คิดอยู่ลึกๆนะครับว่ามันไม่น่าจะยากถ้ายากคนเลี้ยงคงไม่ได้อะไรประมาณนี้ ก็เลยนะครับไปขอซื้อกับเขามานะครับ ตอนนั้นนะครับไปซื้ออยู่หลายที่นะครับ ตั้งแต่อำเภอท่าอุเทนนะครับไปจนถึงอำเภอบ้านแพงนะครับ ได้ไก่งวงมาตอนนั้นนะครับประมาณ10กว่าตัว11ตัวนะครับแล้วก็มีตัวผู้อยู่ตัวเดียว ปีแรกที่นำมาเลี้ยงนะครับปรากฏว่านะครับ สามารถเลี้ยงลูกไก่นะครับสามารถเพาะลูกไก่ได้ตอนนั้นนะครับ300ตัวเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นมันมีข้อจำกัดว่าเราเลี้ยงในหมู่บ้านเลี้ยงในบ้านตนเองนะครับซึ่ง บ้านผมตอนนั้นนะครับอยู่ตรงกลางหมู่บ้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยคิดว่าชาวบ้านเขาคงจะรำคาญอ่ะเพราะว่าไก่งวงมันร้องเวลามันร้องพร้อมกันเสียงดังด้วยนะครับก็เลย นะครับ พอนะครับ เจอปัญหาหวัดนกด้วยนะครับก็เลยเลิกเลี้ยงนะครับช่วงนั้น นะครับเพราะว่า จากตอนนั้นนะครับ เรามันเป็นเรื่องที่นะครับ ท้าทายอยู่ว่านะครับ ชาวบ้านเขาบอกเลี้ยงยากแต่ว่าเวลาเราเอามาเลี้ยงแล้วทำไมมันไม่เห็นยากเลยอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็น จุดเริ่มต้นว่าทำไมต้องมาเลี้ยง ครับเลือกเลี้ยงสายพันธุ์ อเมริกันบรอนซ์ครับ ซึ่ง เป็นสายพันธุ์ที่นะครับมีลักษณะ เด่นก็คือมีโครงสร้างใหญ่นะครับแล้วก็ มีเนื้อเยอะนะครับให้เนื้อเยอะแล้วครับที่สำคัญก็คือสายพันธุ์นี้นะครับมันสามารถ ที่ปรับตัวนะครับปรับตัวเข้ากับสภาพภูมิอากาศบ้านเราได้ดีนะครับ ซึ่งนะครับจาก ฐานข้อมูล ไก่งวงสายพันธุ์นี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมัน ตัวผู้นี่น้ำหนักถึง25 กิโลเลยนะครับแต่ที่บ้านเราปัจจุบันนี้เนี่ยครับ ไม่ถึง <laughs> นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็6 โล 7 โลนี่ก็โอ้โหนะครับว่าได้ดีแล้วนะครับครับผมเพราะว่าไก่งวงบ้านเราตอนนี้นะครับไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนนะครับ มีปัญหาอยู่อย่างเดียวก็คือปัญหาเลือดชิดนะครับซึ่งเป็น ปัญหาที่ เกษตรกรเรานะครับ ที่บอกว่าไก่งวงมันเลี้ยงยากมันเลี้ยงยากก็คือตัวนี้ครับปัญหาตัวนี้ตัวเดียวนะครับจริงๆแล้วไก่งวงมันมีอยู่3สายนะครับ สีดำอย่างที่ฟาร์มเราเลี้ยงอยู่นะครับก็คืออเมริกันบรอนซ์นะครับสีขาวก็คือ Bill Snow White นะครับสีขาวซึ่งก็จะเลี้ยงทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งสีแดงนะครับสีแดงสีหรือสีน้ำตาลนะครับ Bourbon Red นะครับไอ้ตัวนั้นเนี่ยยังไม่มีองค์กรใดจับเลยนะครับสายพันธุ์นี้นะครับซึ่ง จะมีลักษณะด้อยอยู่มากนะครับ คือ จะมาเทียบกับสองสายนี้สีดำกับสีขาวนี่ก็คือตอนนี้ สายพันธุ์ Bourbon Red ยังอยู่ล่างสุดนะครับเพราะว่า เพิ่งจะมีหน่วยศูนย์วิจัยของกบินทร์บุรีนะครับนำสายพันธุ์นี้มาไอ้นั่นมาพัฒนานะครับเพิ่งจะมีการเริ่มพัฒนานะครับ
ค่ะในส่วนสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครพนมนะคะก็มีส่วนที่มาสนับสนุนในกลุ่มผู้เลี้ยงไก่งวงบ้านคำเกิ้มก็คือ พยายามสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มนะคะก็คือมีการรวมตัวกันจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะผู้เลี้ยงไก่งวงบ้านคำเกิ้มเพื่อรวมตัวในเรื่องของการผลิตและการ ตลาดนะคะแล้วก็ให้กลุ่มสามารถพึ่งพาตัวเองได้ให้เกิดความเข้มแข็งนะคะในชุมชนนะคะ ประเด็นที่2ก็คือในเรื่องขององค์ความรู้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองก็ได้เข้ามามีบทบาทนะคะในการ ช่วยเหลือกลุ่มในเรื่องการบริหารจัดการเช่นในเรื่องของการทำบัญชีการบริหารจัดการกลุ่มในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆและการแปรรูปการตลาดด้วยนะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงไก่งวงบ้านคำเกิ้มเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะในการเลี้ยงสัตว์นะคะแบบครบวงจรเลี้ยงไก่งวงครบวงจรของจังหวัดนครพนมนะคะเพราะว่าทาง เกษตรกรนะคะที่เป็นเครือข่ายแต่ละอำเภอนะคะก็เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ แล้วก็รวมถึงต่างจังหวัดนะคะเช่นจังหวัดสารคามนะคะแล้วก็กาฬสินธุ์นะคะ หนองบัวลำพูนะคะแล้วก็อุดรนะคะก็หลายจังหวัดรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็เข้ามาเรียนรู้นะคะในวิธีการเลี้ยงแบบครบวงจรจากวิสาหกิจชุมชนในแหล่งนี้ค่ะ
สำหรับบทบาทหน้าที่ในฐานะเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลหรือเกษตรตำบลนะคะ ก็คือเป็นตัวเชื่อมระหว่างข้อมูลวิชาการหรือโครงการภาครัฐนะคะ กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยไปใช้ในการประกอบอาชีพการเกษตรในฟาร์มของตนเองนะคะ ในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงไก่งวงนะคะของบ้านคำเกิ้มนะคะ สิ่งที่เจ้าหน้าที่ได้มาดูแลก็คือในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนนะคะ ในการดำเนินงานของกลุ่มนะคะ การประชุมคณะกรรมการบทบาทหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะทำให้กลุ่มเนี่ยมีความเข้มแข็ง รวมทั้งในการจัดทำบัญชีกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะมีการตรวจสอบได้นะคะ แล้วก็รู้ว่ามีการเจริญเติบโตแค่ไหนนะคะ ก้าวหน้าแค่ไหนนะคะ ต่อมาในปี 2558 นะคะ ได้มีโอกาสเขียนโครงการของงบกยจนะคะ ของกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็เลยได้มาคุยกับทางสมาชิกกลุ่มนะคะ คณะกรรมการกลุ่มว่าถ้าเกิดเราจะเป็นเขามีหลักอยู่ว่าเขาจะเป็นจังหวัดไก่งวงนะคะ ขึ้นเป็นแบรนด์จังหวัดนะคะ โดยที่ใช้ไก่งวงนะคะ จะพัฒนาไปถึงขั้นนั้นเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างนะคะ ให้มันครบวงจรนะคะ ก็คือดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะ ก็เลยได้เป็นกิจกรรมย่อยๆมา 5 กิจกรรม ก็คือ มีโรงเลี้ยงที่มาตรฐานของปศุสัตว์นะคะ 14 โรงสำหรับสมาชิกนะคะ พร้อมอุปกรณ์การเลี้ยงที่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็มีโรงผลิตอาหารนะคะ โรงมันหมักยีสต์นะคะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะผลิตอาหาร support ให้สนับสนุนให้กับสมาชิก แล้วก็เกษตรกรผู้สนใจทั่วไปที่จะเลี้ยงไก่งวงนะคะ ต่อมาก็มีโรงเชือดนะคะ ถูกต้องตามมาตรฐานของปศุสัตว์นะคะ พร้อมอุปกรณ์ แล้วก็โรงแปรรูปนะคะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะแปรรูปมูลค่าไก่ให้มันมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ศูนย์เรียนรู้นะคะการเลี้ยงไก่งวงครบวงจรนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็น ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงไก่งวงที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนะคะ ซึ่งจะเป็นแหล่งความรู้ให้กับเกษตรกรที่สนใจเรื่องการเลี้ยงไก่งวง ความสำเร็จของการทำงานเป็นเกษตรตำบลในพื้นที่นะคะ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจัดอบรมไปกี่ครั้งเราจัดเวทีไปกี่หน หรือว่าเราจะเขียนงบประมาณได้กี่ล้านก็แล้วแต่นะคะ แต่อยู่ที่ว่าเกษตรกรเหล่านั้นเนี่ยได้รับความรู้หรือได้รับโครงการดีๆไปแล้วไปดำเนินการในพื้นที่ของตนเอง ไปประกอบอาชีพให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างความยั่งยืนในอาชีพ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้ต่างหากที่ผลสำเร็จของการทำงานในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ แล้วพี่โยคะ อย่างนี้นี่อะไรคือเทคนิคในการเลี้ยงไก่งวงที่ทำให้พี่โยเนี่ยประสบความสำเร็จในการเลี้ยงคะ
สำหรับ เทคนิคนะครับหรือว่า เคล็ดลับเนาะในการเลี้ยงไก่งวงนะครับ ขออนุญาตเท้าความเนาะ
ได้ค่ะ
จริงๆแล้วนะครับ การเลี้ยงไก่งวงเนี่ย นะครับมัน ไม่มีงานวิจัยหรือว่าวิชาการนะครับ จากหน่วยงานราชการหรือว่าจากองค์กรต่างๆนะครับว่าวิธีการเลี้ยงไก่งวงจริงๆแล้วเป็นไงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเกษตรกรที่เลี้ยงไก่งวงนะครับจึงต้องพยายาม คิด ปรับตัวเองนะครับปรับตัวเองนะครับโดยศึกษาจากวิธีการแล้วก็ ข้อเสียนะครับที่ผ่านมาจากอดีตที่ผ่านมานะครับ โดยนะครับ เราตอนนี้เนี่ยครับ เราแยก ปัญหาของเกษตรกรที่เลี้ยงไก่งวงออกเป็น2อย่างนะครับตอนนี้คือปัญหาการเลี้ยงลูกไก่ นะครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดจาก ไก่รุ่นไก่ขุนหรือว่าไก่โตที่มันติดเชื้อนะครับ เนื่องจากที่ฟาร์มเรานะครับเราเลี้ยง ไก่งวงแบบ กึ่งออร์แกนิกแล้วครับ เราใช้หลักธรรมชาติยึดหลักธรรมชาติเลยครับในการมาใช้เลี้ยงไก่งวงนะครับโดยวิธีการธรรมชาติเลยนะครับถึงแม้บางเรื่องนะครับ งานเรื่องวิชาการนะครับหรือว่าข้อปฏิบัติ จากฟาร์มใหญ่ๆนะครับอาจจะเอามานำมาใช้กับฟาร์มเราไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเราเลี้ยงแบบเปิด นะครับคือฟาร์มใหญ่เขาจะมีขอบเขตมีโรงเรือนมีข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลรักษามันก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับซึ่งวิธีการที่เราเลี้ยงคือการปล่อยให้เขานะครับมีอิสระนะครับให้เขามี อารมณ์ดีนะครับไม่เครียดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันก็ต้องมีวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเกษตรกรเองก็ต้องมาเรียนรู้ในเรื่องนี้นะครับสำหรับที่ฟาร์มนะครับ เราได้เผยแพร่นะครับวิธีการดูแลลูกไก่นะครับปัญหาหลักของ ลูกไก่งวงก็คือในเรื่องของโรคฝีดาษนะครับไก่งวง เกษตรกรหลายท่านที่นำไปเลี้ยงแล้วนะครับจะมีลักษณะหน้า บวมนะครับคือหวัดหน้าบวมนะครับ มีน้ำมูกนะครับแล้วก็มีตุ่มมีอะไรเต็มหน้าไปหมดนะครับนั่นคือโรคฝีดาษนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ กรมปศุสัตว์ไม่ได้ผลิตวัคซีนโรคฝีดาษ นะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็เลยต้องดูแลกันเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่ผ่านมานะครับเราก็เลยมีต้องใช้เทคนิคใช้วิธีการนะครับ ก็คือ 1. การนำลูกไก่มาผึ่งแดด นะครับเพื่อให้ลูกไก่นะครับสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเอง นะครับ เนื่องจาก แสงแดดในธรรมชาติเนี่ยเนาะมันจะมีวิตามินเนาะทำให้ร่างกายเขาปรับสมดุลในร่างกายของไก่นะครับทำให้เขาแข็งแรงระดับหนึ่งทำให้เขาแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในเวลากลางคืนการดูแลลูกไก่นะครับก็คือเราจะไม่ปล่อยให้ลูกไก่อยู่กับแสงไฟอยู่กับไอ้นั่นนะครับคือไม่ให้กินอาหารกลางคืนโดยเรานะครับนำเข้ากล่องนะครับใส่กล่องไว้
ค่ะ
นะครับใส่กล่องไว้แล้วก็ปิดฝา
เออ
นะครับในกลางคืนในช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็เปิดไฟไล่ยุงนะครับเท่านี้ก็เราก็ จะ พ้นจากในเรื่องของยุงกัด
ค่ะยุงกัด
นะครับเพราะว่าฝีดาษมัน
มันมาจาก
ปัญหาของฝีดาษก็คือยุงกัดนะครับ เพราะฉะนั้นยุงไม่สามารถที่จะมากัดลูกไก่เราได้นะครับในกลางคืนอันนี้ก็คือเทคนิคนะครับที่เราใช้นะครับแล้วก็เราก็พยายามเผยแพร่นะครับว่า เลี้ยงไก่งวงลูกไก่งวงอนุบาลลูกไก่งวงไม่ยากอย่างที่ท่านคิดนะครับ เรื่องอาหารนะครับอาหารไก่งวง ที่ฟาร์มของเรานะครับ จะเน้น วัสดุในธรรมชาตินะครับ แล้วก็เน้นการประหยัดเพราะว่าตัวแปรหนึ่งในเรื่องของการเลี้ยงไก่งวงนะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่งวงก็คือในเรื่องของอาหารลดต้นทุนนะครับเพราะว่าไก่งวงนี่ มัน ใช้เวลาเลี้ยงนาน7 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ เลี้ยง ก็นะครับ ต้อง พยายามหาวิธีลดต้นทุนค่าอาหารนะครับสำหรับที่นี่นะครับเราใช้วิธีการลดต้นทุนโดยการใช้หญ้าเป็นหลักนะครับ ในส่วนผสมของ อาหารของเราในแต่ละมื้อนะครับ เช้าเย็นนะครับ ที่นี่เราจะให้อาหารวันละ100กิโลนะครับ100กิโลซึ่งประกอบด้วยนะครับ หญ้าสัก60กิโล นะครับรำข้าวชนิดลำกลางนะครับ30นะครับและอีก10กิโลนั้นนะครับก็จะเป็นอาหารข้นหรือว่าอาหารสำเร็จรูปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนนะครับ วิตามินแร่ธาตุเสริมนะครับเราส่วนใหญ่เราก็ จะใช้ ของที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับ เช่นฟรีมิกต่างๆนะครับแล้วก็พวก เกลือเนาะ ใช้เกลือนำเกลือเข้ามา เป็นส่วนผสมในเรื่องของอาหารนะครับแล้วก็ นำในเรื่องของ ขี้เถ้าไฟนะครับมาใช้ในเรื่องของการรักษา นะครับรักษาสัตว์ป่วยไก่ป่วยเนาะ ส่วนลักษณะโดยทั่วไปใน เรื่องของการเลี้ยงไก่งวงนะครับความสะอาดนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำสะอาดนะครับเพราะว่าลักษณะของไก่งวงเวลาเขากินน้ำเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ดูดขึ้นนะครับ เขาจะนะครับตะปบเข้าไปนะครับทำให้น้ำลายออกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้ำเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเรารักษาน้ำได้นะครับ ก็ นะครับปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับในเรื่องของการเลี้ยงยิ่งเลี้ยงในระบบฟรีแลนซ์นะครับระบบปล่อยทุ่งแบบนี้นะครับความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญครับ
เชิญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเต้าลงลอยล่องริมฝั่งโขงยามแล ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อ ก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบสาวงามคำคำจะอีก็งามมุกดาหารยอดพระทู ป้า แทนหรือจะเป็นหน้าแก่ สวยจริงแม่สาวเจ้าเรนู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดู สวยเด่นงามรู้สาวท่าพนม สวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่าพนม